สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจเชิงลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาเจาะเรื่องที่น่าสนใจมากๆ ก็คืออานาปานสติ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หรือที่เรารู้จักกันว่าการตามรู้ลมหายใจ อันนี้เป็นหลักปฏิบัติที่เอ่อพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เองเลยในมหาสติปัฏฐานสูตร
ใช่ค่ะ
เป้าหมายก็เพื่อฝึกสมาธิฝึกสติกันนี่แหละครับ
ค่ะ หัวใจสำคัญจริง ๆ เลยก็คือการมีสตินะคะ รู้ลมหายใจที่มันกำลังเกิดขึ้นณปัจจุบันขณะนั้นเลย ตรงจุดกระทบ
จุดกระทบ หมายถึงตรงไหนครับ
ก็อาจจะเป็นปลายจมูกหรือว่าริมฝีปากบนนะคะ แล้วแต่ว่าตรงไหนชัดกว่าสำหรับแต่ละคน คือเราแค่รู้ตรงนั้นไม่ต้องแบบส่งจิตตามลมเข้าไปข้างใน หรือตามออกมาข้างนอก
อ๋อ แค่รู้ที่จุดเดียว
ใช่ค่ะ รู้ปัจจุบันตรงนั้น เพื่อให้จิตมันค่อยๆ สงบ ตั้งมั่นขึ้นมาค่ะ
ฟังดูเริ่มต้นเหมือนจะง่ายนะครับ หาที่เงียบๆหน่อยนั่งสบายๆตัวตรงๆ
อือฮึ
แล้วก็แค่ รู้ลมเข้า รู้ลมออก แค่นี้เลย
หลักการคือแค่นั้นเลยค่ะ แต่ว่าเอ่อในความเป็นจริงจิตเรามันไม่ค่อยอยู่นิ่งใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แป๊บเดียวไปเรื่องอื่นแล้ว
ใช่ค่ะ ถ้ามันฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่นเนี่ยเอ่ออาจจะลองใช้วิธีนับเข้ามาช่วยได้
นับลมหายใจ
ค่ะ ก็ลองนับเข้าออกหนึ่งเข้าออกสองไปเรื่อยๆ อาจจะถึงสักแปดแล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่
อ๋อ ครับครับ
มันเหมือนเป็นอุบายเป็นเครื่องช่วยผูกจิตไว้กับลมหายใจ ให้มันอยู่กับปัจจุบันไม่เตลิดไปไกลเนี่ยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนมีสมอช่วยยึดไว้ ทีนี้ในตำราเขาพูดถึงขั้นตอนการฝึกรู้เนี่ยครับ มี สี่ ขั้น
ค่ะ
ขั้นแรกคือรู้ว่าลมหายใจยาวหรือสั้น อันนี้เอ่อเน้นที่เวลาใช่ไหมครับ ไม่ใช่ความยาวเป็นเซนติเมตร
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เน้นที่ระยะเวลาค่ะ ว่าหายใจเข้าครั้งนี้ ใช้เวลานานหรือสั้นกว่าปกติ ไม่ใช่ความยาวจริง
อ๋อ ครับ
ๆ ขั้นต่อมาก็คือให้รู้ทั่วถึงกองลมทั้งหมด คือรู้ตั้งแต่ต้นลม กลางลม ปลายลม ทั้งตอนเข้าแล้วก็ตอนออก
รู้ตลอดสายลมเลย
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ฝึกให้รู้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ขั้นสุดท้ายนี่สำคัญ คือพยายามทำลมหายใจให้มันละเอียดลงไปอีก
ละเอียดลงหมายถึงเบาลง
ใช่ค่ะทำให้กายสังขารหรือก็คือลมหายใจเนี่ยแหละค่ะ มันระงับลง เบาลง ละเอียดขึ้นเรื่อยๆ
อ่า ตรงจุดนี้เองที่เคยได้ยินว่า บางทีเหมือนลมหายใจมันหายไปเลย อันนี้จริงไหมครับ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ต้องทำไง
อ๋อจริงค่ะ เจอกันบ่อยเลยค่ะ อันนั้นเป็นสัญญาณที่ดีนะคะว่าสมาธิเริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ว่าสติเราอาจจะอ่อนกำลังลงไปนิดหนึ่ง จับลมละเอียดละเอียดไม่ทัน
แล้วเราต้องพยายามหายใจแรงขึ้นไหมครับ
ไม่ไม่ค่ะ ไม่ต้องเลย สิ่งสำคัญคือ อย่าตกใจ อย่าพยายามไปเค้นลมหายใจ ให้เราคงสติไว้ที่จุดเดิมที่เราเคยรู้ลมชัดๆนะคะ
ที่ปลายจมูกหรือริมฝีปากบน
ใช่ค่ะ รออยู่ตรงนั้นอย่างอดทน เดี๋ยวพอสติกลับมาแข็งแรง มันก็จะรับรู้ลมหายใจที่ละเอียดนั้นได้เอง ลมมันไม่ได้หายไปไหนแล้วค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือแค่รออย่างมีสติ พอจิตสงบลงไปอีกมาก ๆ อาจจะมีสิ่งที่เรียกว่า นิมิตเกิดขึ้นได้ อันนี้คืออะไรครับ มันเหมือนภาพที่เราเห็นหรอ
อืม จะว่าเหมือนก็ไม่เชิงค่ะ นิมิตนี่ไม่ใช่ภาพหลอนนะคะ มันเป็นเหมือนเครื่องหมายที่ปรากฏทางจิต เป็นสัญญาณว่าสมาธิเริ่มตั้งมั่นแล้ว
หน้าตามันเป็นยังไงอะครับ นิมิตเนี่ย
มันมีได้หลายรูปแบบมากๆเลยค่ะ บางทีก็เหมือนปุยนุ่น เหมือนควัน เหมือนแสงดาวระยิบระยับ หรือบางทีก็เป็นดวงกลมๆ สว่างๆ
อ๋อ
มันจะมีสองระดับหลักๆ คืออุกหานิมิต อันนี้จะยังไม่ค่อยชัด อาจจะวุบวุบวาบวาบมามาหายหายกับอีกอันคือปฏิภาคนิมิต อันนี้จะนิ่ง สว่าง ชัดเจนกว่ามากค่ะ
แล้วพอเห็นนิมิตโดยเฉพาะปฏิภาคนิมิตที่ว่าชัดๆเนี่ย เราต้องทำยังไงกับมันครับ ต้องไปจ้องไปเพ่งมันไหม
อ๋อ ไม่ต้องไปพยายามทำอะไรกับมันเลยค่ะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลง แต่งเติม หรือว่าเพ่งเล่นกับมัน
อ๋อแล้วให้ทำไงครับ
เราก็แค่ใช้ปฏิภาคนิมิตที่มันชัดเจนและนิ่งดีแล้วนั่นแหละค่ะ เป็นอารมณ์ใหม่ให้จิตเกาะแทนลมหายใจไปเลย
อ๋อ เปลี่ยนจากรู้ลมมาเป็นรู้นิมิตแทน
ใช่ค่ะ เพื่อให้สมาธิมันมั่นคงแน่วแน่ขึ้นไปอีก จนอาจจะเข้าสู่ระดับที่เรียกว่า อุปจารสมาธิ คือใกล้ๆจะเป็นฌานแล้ว หรือถ้ามั่นคงมากๆ ก็เป็นอัปปนาสมาธิ คือสมาธิระดับฌานเลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก อินทรีย์ห้าก็มีศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา ส่วนโพชฌงค์เจ็ดก็เป็นกลุ่มธรรมะที่ช่วยให้ตรัสรู้ได้
ต้องปรับยังไงครับ
ก็ต้องปรับให้มันสมดุลกันค่ะ เหมือนเทียบสายกีตาร์นะคะ ตึงไปก็ขาด หย่อนไปก็เสียงไม่ดี ถ้าเรามีวิริยะคือความเพียรมากไป แต่สมาธิยังไม่พอ จิตมันก็จะฟุ้งซ่าน
ครับ
แต่ถ้าสมาธิมากไป แต่ขาดวิริยะขาดความเพียร ก็อาจจะกลายเป็นขี้เกียจซึ่งซึมไป ต้องหาจุดพอดีพอดีให้ทั้งห้าอย่าง หรือเจ็ดอย่างนี้มันทำงานส่งเสริมกันค่ะ
พอปรับจนสมดุล สมาธิก็นิ่งอยู่กับปฏิภาคนิมิตแล้ว ทีนี้ก็จะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าฌานได้
ถูกต้องค่ะ ฌานเป็นสภาวะที่จิตสงบ ตั้งมั่น แน่วแน่มากๆ มีสี่ระดับหลักๆ ค่ะ
ต่างกันยังไงครับสี่ระดับนี้
อย่างฌานแรกๆ ยังมีวิตกวิจารคือความคิดตรึกตรองอยู่ พอขึ้นฌานสองก็ละวิตกวิจารเหลือแต่ปีติสุข พอขึ้นไปอีกก็ละปีติเหลือแต่สุข จนถึงฌานสี่เนี่ยจะเหลือแค่อุเบกขา คือความวางเฉยกับเอกัคคตา คือจิตที่เป็นหนึ่งเดียวแน่วแน่กับอารมณ์
แล้วลมหายใจล่ะครับ ตอนนั้น
อ๋อ ในฌานสี่เนี่ยค่ะ ลมหายใจจะหยุดไปเองเลย เป็นไปตามธรรมชาติของสมาธิระดับนั้น
หู หยุดไปเลย น่าทึ่งมากครับ แล้วสมาธิที่แน่วแน่ขนาดนี้ เอาไปทำอะไรต่อได้ครับ เห็นว่าใช้เป็นฐานพิจารณาเรื่องธาตุสี่ได้ด้วย ที่เรียกว่าจตุธาตวาวัฏฐาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สมาธิที่ได้จากอานาปานสติเนี่ยแหละ เป็นฐานกำลังสำคัญเลย ให้เกิดปัญญา การพิจารณาจตุธาตวาวัฏฐานก็คือการใช้กำลังสมาธิเนี่ยแหละค่ะ มาพิจารณาร่างกายเราเนี่ยแยกแยะให้เห็นตามความเป็นจริง
เห็นว่ามันเป็นอะไรครับ
เห็นว่ามันเป็นแค่การรวมตัวกันของธาตุสี่เท่านั้นเอง คือดินน้ำลมไฟ ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราจริง
ธาตุสี่นี่คือดินก็คือส่วนที่แข็งแข็งใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ ธาตุดินก็คือสภาวะที่มันแข็งหรืออ่อน อย่างผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูกนี่คือดิน แล้วก็มีธาตุน้ำคือสภาวะที่มันไหลหรือก่อกลุ่ม อย่างน้ำดี เสมหะ หนองเลือด เหงื่อ
ครับ
ธาตุไฟก็คือสภาวะร้อนเย็น เช่น ความอบอุ่นในร่างกายหรือไฟย่อยอาหาร ส่วนธาตุลมก็คือสภาวะเคลื่อนไหวหรือค้ำจุน อย่างลมหายใจ ลมในท้อง ลมพัดทั่วร่างกายนะคะ
อ๋อ พอแยกดูแบบนี้ก็เห็นเป็นแค่ส่วนประกอบไม่ใช่ตัวตน
เป้าหมายคืออย่างนั้นเลยค่ะ เพื่อถอนความยึดมั่นว่านี่คือตัวเราจริง
แล้วการพิจารณานี่ทำยังไงครับ มีแบบย่อแบบละเอียดด้วย
ๆ มีค่ะ แบบย่อก็คือแค่ระลึกถึงสภาวะหลักๆสี่อย่างนี้แหละ ดินน้ำไฟลมในกายเรา แต่ถ้าจะให้ละเอียดขึ้น ก็คือการกำหนดรู้ลักษณะเฉพาะของแต่ละธาตุไปเลย มี สิบสอง อย่าง
สิบสอง อย่าง
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
ก็เช่นธาตุดินมีลักษณะแข็ง หยาบ หนัก อ่อน ละเอียด เบา ธาตุน้ำมีไหล เกาะกลุ่ม ธาตุไฟมีร้อนเย็น ธาตุลมมีเคลื่อนไหว หรือพยุง กับผลักดันหรือตึงเครียด เราก็ไล่กำหนดรู้ลักษณะพวกนี้ไปทีละอย่างทั่วทั้งร่างกายเลยค่ะ
ฟังดูละเอียดมาก ต้องใช้สมาธิเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องอาศัยสมาธิเป็นพื้นฐาน แต่การพิจารณาแบบนี้มันก็ช่วยปรับสมดุลได้ด้วยนะคะ เช่น ถ้ารู้สึกลักษณะร้อนของธาตุไฟมันเด่นมากไปจนไม่สบายตัว ก็ให้เราเปลี่ยนไปกำหนดรู้ลักษณะเย็น ซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามของธาตุไฟ หรือบางทีก็โยงไปธาตุน้ำได้ เพื่อให้จิตมันกลับมาสมดุลนะคะ
อ๋อ ใช้ธาตุแก้ธาตุได้ด้วย แล้วพอพิจารณาครบทั้ง สิบสอง ลักษณะทั่วร่างแล้ว ทำไงต่อครับ
ก็รวมพิจารณากลับมาเป็นกลุ่มธาตุสี่ วนไปวนมาซ้ำๆอีก จนจิตมันสงบลงจากการพิจารณาธาตุนั้นล่ะค่ะ
แล้วจะทำจนชำนาญมากๆเลยล่ะครับ จะเห็นอะไรพิเศษไหม เห็นมีคำว่ารูปกลากอยู่ด้วย
อ๋อค่ะ อันนั้นเป็นขั้นที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกค่ะ เมื่อสมาธิจากการพิจารณาธาตุสี่มันแน่วแน่มากๆจริงๆเนี่ย บางทีอาจจะเห็นแสงสว่างเกิดขึ้น แล้วก็อาจจะเห็นร่างกายนี้เปลี่ยนสภาพไป
เปลี่ยนไปยังไงครับ
อาจจะเห็นเป็นเหมือนกลุ่มก้อนใสๆ คล้ายๆแก้วหรือน้ำแข็ง แล้วพอเราใช้สมาธิพิจารณาต่อไปอีก ก้อนใสนั้นมันอาจจะแตกละเอียดออกเป็นอนุภาคเล็กๆเล็กๆจำนวนมหาศาลเลย ที่เรียกว่ารูปกลาป
รูปกลาป
ค่ะ
มันเหมือนเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของรูปธรรมตามหลักคำสอนนี้ การเห็นแบบนี้มันทำให้เข้าใจเรื่องความไม่เที่ยง ความไม่ใช่ตัวตน ความว่างเปล่าของร่างกายได้แบบลึกซึ้งกว่าการคิดเอามากๆเลยค่ะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจากจุดเริ่มต้นแค่การตามรู้ลมหายใจง่าย ๆ เนี่ย มันสามารถนำไปสู่สมาธิที่ลึกซึ้ง แล้วก็เปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับร่างกายเราได้ขนาดนี้
ใช่ค่ะ ประสบการณ์พวกนี้มันค่อนข้างจะท้าทายความเข้าใจพื้นฐานที่เรามีต่อร่างกายแล้วก็ตัวตนของเรามากๆเลยนะคะ
ค่ะ
มันชวนให้เรากลับมาตั้งคำถามจริง ๆ จังๆว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราคิดว่าเป็นเราเป็นร่างกายของเรามาตลอดเนี่ย แท้ที่จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วการเห็นแบบนี้มันคืออะไร ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นแค่ เอ่อ จุดเริ่มต้นของการสำรวจที่มันลึกซึ้งยิ่งกว่านี้ได้อีกเยอะเลยค่ะ